สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า สามสองสี่ นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมจะเป็น ไลน์ แอดนะครับแล้วก็เบอร์โทรก็เป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วยังไม่ทราบกติกาของทางของทางช่องนะครับผมก็มีกติกาง่ายๆนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมถ้าถูกใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับจะมีหมายเลข อี พี นั้นๆนะครับผมบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์มาใน ไลน์ แอดหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับ ไลน์ ส่วนตัวผมก็เป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับแล้วก็แจ้งแค่ว่านะครับผมสนใจเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมเช่าบูชาไป เช่าบูชาองค์ไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับผมจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมแกเก็บไว้นานแล้วนะครับพี่ๆสภาพก็จะเดิมๆเหมือนในคลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับผู้ที่ปลุกเสกเหรียญนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ หมายเลขถัดมาเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับรายการหมายเลขที่สองนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผมรายการนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมปีพศสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆพศสองสี่หกเก้านะครับผม สวยงดงามนะครับผม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมไม่ให้รับชมนะครับผมแต่เหรียญนี้สวยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการถัดมาเป็นหมายเลขสามนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขที่สามนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ องค์นี้จะสภาพเก่าๆเดิมๆหน่อยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเอ่อเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมปีหนึ่งสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ รายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับผมรายการที่สี่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อลายเสือนั่นเองนะครับผมอันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับจะมีส่วนผสมระหว่างนะครับผมเนื้อผงใบลานกับเนื้อผงเกสรนะครับผมนี่นะครับสมสำหรับหมายเลขสี่นี้นะครับนี่นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมพระปิดตาลายเสือนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมหลวงปู่โตะวัดประตูฉิมพลีนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ลงกล้องให้ดูกันหน่อยชัดๆเลยนะครับพี่ๆผิวเป็นเนื้อลายเสือนะครับผม พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับเนื้อลายเสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเนื้อปลิ้นๆแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับรายการถัดมาครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบหกแล้วนะครับผมรายการที่เอ่อหมายเลขที่สี่นะครับผมเมื่อกี้นะครับอันนี้รายการถัดมาเป็นรายการที่ห้านะครับผม สำหรับหมายเลขห้าใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอันนี้มาพร้อมกับกล่องเดิมนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผมกรุเจดีย์เล็กนะครับผมวัดใหม่อมตรสนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับผมเดี๋ยวผมขอนำองค์พระนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆนะครับผมมีคราบดินติดอยู่ในผิวขององค์พระนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับด้านหลังจะมีเป็นประทับตรานะครับผมวัดใหม่อมันตรสนะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆลองดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมรายการที่หกนี่จะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผม นี่นะครับผมพิมพ์กรรมการเนื้อว่านนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับรายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ กรรมการนะครับพี่ๆมีกล่องเดิมๆให้ด้วยนะครับผมผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการที่หกนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเต่านะครับผมเต่ารุ่นสุขใจนะครับผมของหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับผมเต่ารุ่นสุขใจรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันชัดๆนะครับ ต่อโค้ดซ้ายขวานะครับผมคมชัดนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสวยสดงดงามนะครับผมสำหรับเต่ารุ่นสุขใจนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับผม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่หมายเลขที่แปดนะครับผมหมายเลขแปดนี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันนะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้านะครับผมสำหรับหมายเลขเก้านี้จะเป็นพระรอดนะครับผมพระรอดนะครับผมกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับผมจังหวัดลำพูนนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับผมพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม หมายเลขที่เก้าใน อี พี นี้แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขเก้านะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะครับผมผมได้มาแบ่งปันให้พี่ๆหนึ่งเหรียญนะครับโชคเหนือเมฆยี่กอฮงนะครับผมศิลามหาเฮงนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญลงยาเลยนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นลงยา น้ำเงินนะครับผมนี่นะครับโชคเหนือเมฆนะครับผมพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับรายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมเหรียญยี่กอฮงนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับขอให้โชคดีนะครับผมพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นเหรียญลงยาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับผม ชื่อรุ่นดีนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยี่กอฮงนะครับผมศิลามหาเฮงต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมแปดสองสามนะครับพี่ๆแปดสองสามนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผม ดังหลวงพ่อนะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผม สำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้สับสนหมายเลขนะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปนะครับผม รายการถัดมาเป็นรายการหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมสิบสองนี่จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อเกสรนะครับผมองค์นี้พิเศษเลยนะครับผมจะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อเกสรนะครับ นี่นะครับผมมีเส้นเกศาของหลวงพ่ออยู่ในผิวขององค์พระเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสองนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมรายการที่สิบสามนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆ จะเป็นด้านหลังนะครับผมหลังแบบนะครับ ราคาแบ่งปัน ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมรายการที่ สิบสี่ นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม เป็นรุ่นแรกปี หนึ่งสอง นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณรายการนี้นะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆปี หนึ่งสอง เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมเหรียญจะสภาพเดิมๆนะครับผมเหรียญนี้แบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับผมพระอาจารย์คูณนะครับ ปริสุทโธนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญสภาพเดิมๆนะครับ วัดแจ้งนอกนะครับผมถ้าเป็นรุ่นแรกจะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข สิบห้า นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมเป็นรุ่นแตกลายงานะครับผมพิธีพุทธาภิเษกณวัดระฆังโคสิตารามนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับผม สำหรับพระสมเด็จหมายเลข สิบห้า นี้นะครับผมรุ่นแตกลายงานี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมลายเป็นแบบนี้เลยนะครับผมผิวองค์พระนะครับ มีประทับตรานะครับผม วัดระฆังด้วยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับด้านหลังนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมเป็นประทับตราไว้นะครับผมว่าวัดระฆังโคสิตารามนะครับ ผิวสวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับผม ได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆก็แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับผมสมเด็จ พระญาณสังวรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมนะครับสมเด็จขาโต๊ะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนั่นเองนะครับผมถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่องนะครับผมในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเป็นรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับผม สวยสดงดงามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม รายการที่สิบหกนะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์นะครับผมพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์หมายเลขที่ สิบเจ็ดนี้นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบแปดนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม เพชรบุรีนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมลองดูผิวนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ พระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกปีพศสองห้าศูนย์สามนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆผิวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวองค์พระถ้าโดนแสงแดดนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ รายการนี้ราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการที่สิบเก้าจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมนี่นะครับผมหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับพี่ๆวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ รายการหมายเลขที่ ยี่สิบ นี้นะครับผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ราคาแบ่งปัน สี่ร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมดูผิวนะครับผมเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ สวยงดงามเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่ ยี่สิบ นะครับผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับผมหางพวงนะครับผมนิยมนะครับ นี่นะครับผม ด้านบนจะเป็นผงอุดนะครับพี่ๆเต็มๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบ นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมรุ่นที่หนึ่งนะครับหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมรุ่นที่หนึ่งนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม นี่นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับราคาแบ่งปัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังยันตรีนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม พระครูวิริยกิตินะครับผม นี่นะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีนะครับ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผมอายุครบ แปดสิบแปด ปีนะครับผมขึ้น แปด ค่ำเดือน ห้า พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ด้านหลังยันก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับ สวยงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นชนะจนนะครับลงยาแดงนะครับพี่ๆลงยาแดงเต็มองค์เลยนะครับผมหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผม ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อย บาทนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมสองหกสามเจ็ดนะครับ สองหกสามเจ็ดนะครับพี่ๆลงยาแดงนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตอกรูปไก่นะครับ หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมวัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ดังหลวงพ่อนะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับผมหน้าหลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับ รุ่นชนะจนนะครับพี่ๆปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ สวยงดงามนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับรายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามใน อี พี นี้แล้วนะครับ รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่ศุขนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม เป็นองค์เล็กๆนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับมีรอยจานเดิมๆอยู่ด้วยนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมสำหรับองค์สุดท้ายนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้จะไม่ได้เลี่ยมนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับผมพระปิดตานะครับผม มหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพลีนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่ๆท่านใดสะดวกติดต่อมาในช่องทางไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมพี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ